สวัสดีค่ะ วันนี้กุ๊กไก่นะคะ จะพามาเที่ยวชมสวนผักปลอดสาร หรือผักอินทรีย์นั่นเองค่ะ จะมีคอส มีเรดโอ๊ก มีกรีนโอ๊กค่ะ เริ่มต้นจากต้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอามาลงใส่กระถางค่ะ กุ๊กไก่จะทำอยู่2แบบนะคะ แบบแรกจะเป็นใส่ถุงดำแบบนี้นะคะ จะขายเป็นถุงนะคะ นี่อย่างต้นนี้ก็คือต้นเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ อีกแบบหนึ่งคือเอาลงแปลงค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาถอนหญ้า ก็จะมีหญ้าขึ้นแล้วก็ถอนกันนะคะ จะมีต้นไหมคะต้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นผักที่ปลอดสาร 100% นะคะ จะมีแบบกรีนนะคะ แล้วก็เลดก็จะต้นยาวหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกค่ะ ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ มันก็จะเริ่มยืดนะคะ อุปสรรคของ เราก็คือส่วนใหญ่จะยืด เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกแดดจะไม่ค่อยมีค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเลดต้นเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ อันนี้จะอยู่ที่39 วัน อันนี้คือลูกค้าต้องการ ก็ ลูกค้าต้องการก็ตัด ไม่ถึงกำหนดก็ตัดค่ะ เพราะว่าลูกค้าเขาสั่งมา เนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ค่ะอย่างวันนี้กุ๊กไก่ก็พามาดูสวนที่กุ๊กไก่ทำนะคะ อย่าลืมแชร์เป็นกำลังใจให้กุ๊กไก่ด้วยนะคะ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้กุ๊กไก่ขอตัวไปลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมน่ารักจัง
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ป่ะใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้ป่ะ